ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ทีมงาน
อ่า
ห้าห้าสัญจร
มาที่มา
มาที่ป่ามันของเสี่ยอุ้ม
อ่าเสียอุ้มนะ
เนาะอยู่จังหวัดอะไรพี่หลวยฮะ
อยู่
อำเภอบ้านเหลื่อมครับอำเภอบ้านเหลื่อมบ้าน
อยู่บ้านสันติสุข
อ่า
บ้านสันติสุข
สันติสุขตลุกพวง ตำบลโคกกระเบื้อง
เนาะ
อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
โอ้วันนี้เรามาที่โคราชครับ
ครับ
วันนี้เรามาดูมันมัน
อ่า อันนี้มันกี่เดือนเสียอุ้ม
มันสองเดือนครับ
มันสองเดือนเนาะ
ครับ
ของเสียอุ้มนี่ไม่ไม่ตอนนั้นยังไม่รู้จักอีเขียวนาโนเลยยังไม่ได้ชุบ
ยังยังยัง
ไม่ได้ชุบท่อนพันธุ์ปลูกเนาะ
ครับ
ก็คือปลูกแล้วค่อยค่อยฉีด
ค่อยฉีด
นะฉีดไปกี่รอบครับ
ผมฉีดสองรอบเองครับ
อ๋อสองรอบนะ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนสภาพเป็นไงบ้าง
ตอนปลูกใหม่ๆมัน
อ่า
ไม่ไม่นึกว่าจะมันจะเป็นแบบนี้หรอก
เอาไม่
เห็นมันแดงๆนะเสียอุ้มเนาะใช่ไหม
ดูไม่ได้เออแดงแดง
นะ
มัน
แดง
เคย
แดงๆที่เรา
เคย
ตอนมาดูแตงโมก็เห็นมันมันนิดเดียว
เห็นแรกๆที่แรกเลย
อ่าเสียอุ้มนี่มีที่เป็นหลายร้อยไร่ปกติทำมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับผม
ปลูกมันที่ผ่านมาสภาพเจอสวยๆแบบนี้ไหมหรือว่ามันสู้นี้ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่สู้นี้ไม่ได้
อ่า
ยังแปลกตาเลยนะ
อ่าปีนี้เป็นไงบ้างอย่างนี้โอเคไหม
ใครมองเห็นตามทางเขาผ่านก็ถามว่า
อ่า
ฉีดฉีดอีเขียวนาโนไหมผมบอกว่าฉีด
<laughs> เขารู้ใช่ไหมฉีดแน่นะ
ครับ
อ่ามันสองเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหัวเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็สามารถโทรมาปรึกษาเรื่องการเกษตรนะการการเกษตรกับผู้ใหญ่รวย
อ่า
นะผู้ใหญ่รวยแล้วก็หรือเสียอุ้มนะเดี๋ยวผู้ใหญ่รวยฝากเบอร์ด้วยเนาะว่าถ้าปลูกมันนะสภาพแบบของเสียอุ้มเนี่ยที่ผู้ใหญ่รวยมาให้ฉีดเนี่ยนะว่าใช้ยังไงนะครับใช้ปุ๋ยยังไงถึงจะได้ แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูหัวมันด้วยเนาะผู้ใหญ่รวยฝากเบอร์นิดหนึ่งครับ
ครับผม
บอกเบอร์ดังๆเลยเนาะ
ผมผู้ใหญ่ฉลวย แย้มโคกสูง
ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก เจ็ด สอง สอง
ครับอ้าวผู้ใหญ่ดมด้วยผู้ใหญ่ดม
อ่าผม อุดมเจ๊กสุงเดิน
ครับ
ศูนย์แปดสองแปด แปดสองอ่าแปดเจ็ดเจ็ดสามห้าสี่ห้า
ครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่ดมก็เป็นเจ้าพ่อไร่อ้อยอยู่ที่ศรีเทพนะเพชรบูรณ์เนาะ
เทพครับเทพ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหัวมันนะครับเข้าไปเลยครับมันสองเดือน
ครับ
อ่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ไปดูว่าหัวมันมีหรือยังนะครับ อ่าหัวมันมีหรือยัง
นี้จากที่ไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์
อ่าไม่ได้แช่ท่อนพันนะหัวมัน
แต่การเกิดนี้มันแปลงนี้ถือว่าไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ จริงๆควรจะต้องแช่ก่อน
ถ้าเกษตรกรชาวไร่ที่อยากจะทำตามสเต็ป แช่ท่อนพันธุ์
ครับ
หนึ่งแคปซูลน้ำสี่สิบลิตร แช่ท่อนพันธุ์แล้ว เอ่อแล้วปักเมื่อมันเกิดหลังจากเจ็ดวันสิบห้าวัน
ครับ
ให้ฉีดครั้งแรก
ถ้าแช่ท่อนพันมันจะแผ่
หลัง ถ้าแช่ท่อนพันธุ์หนึ่ง
รากรากจะเยอะ
ลักษณะการเร่งการแตกราก แล้วเร่งตาที่
จะมากกว่านี้ใช่ไหมจะมากกว่า
อืม
จะมากกว่านี้เ
นี้ใช่ไหม
ครับ
อ่า
พราะรากจะแตกได้สวย
อ่ะมันสองสองเดือนเนี่ย ถ้าหัวขนาดนี้ถือว่าใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ไหม
มันสองเดือนถือว่าใหญ่ครับ
ใหญ่
ปกติเสียอุ้มที่ทำอยู่ไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์เออไม่ได้ฉีดอีเขียวนาโนมันมีอย่างนี้ไหมฮะใหญ่อย่างนี้ไหม
ปกติ
ไม่ไม่ครับบางทีเป็นเกือบปีเลย
อ๋อเกลือปี้แล้วจะได้
ได้ถอน นี่ผมว่าห้าหกเดือนก็ถอนได้หรอกผมว่า
โอ้นะครับห้าหกเดือนเนาะ
ครับ
แม่ไม่
ยังไม่มีปุ๋ยสักเม็ดใช่ไหมนี่
ครับครับ
อันนี้ใช้อีเขียวนาโนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับครับอันนี้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ครับ
สองครั้ง
แล้วก็ดู
ดูใบดูใบเสียเอกดูใบด้วย
ฉีด ฉีดสองครั้งนะ
ให้ดูใบ
ครับ
นะครับ
หมดหมดไปกี่เม็ดนี่แปลงนี่
แปลงนี้หมดมันใช้ไปมันสี่เม็ดแต่ว่า
ครับ
สี่แคปซูล
เราฉีดสองครั้ง
สองครั้ง
ครับสังเกตง่ายๆนะครับโอ้โหนะใบเขียวปึ๊ดเลยนะครับ
ครั้งละสองแคปซูล ครับ
เขียวปึ๊ดเลย
แต่ถ้าไม่ได้เขียวนาโนไม่อยู่สภาพนี้เพราะเพราะการเกิดนะมันจะครึ่งจะไม่รอด
นะ <laughs> เห็นผู้ใหญ่รวยบอกว่าตอนปลูกนี่ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกด้วยใช่ไหมปลูกไปอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่ตั้งใจปลูก
ไม่เตรียมใจทำ
ไม่คิดว่ามันจะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ผมผมเห็นอ้อยไม่สวย ผมไถไถอ้อยไถอ้อยทิ้งแล้วปลูกเลย
อ่า ครับ
ไถวันนี้พรุ่งนี้ปลูกเลย
ครับ ถ้าไม่ได้ตัวนี้มาช่วยก็จบใช่ไหม
ครับ
น่าจะขี้เหร่สุดขี้เหร่เหมือนเดิม
แต่ตอนนี้พอใจมากนะเสี่ยอุ้มนะ
ครับครับพอใจมากครับ
เสียอุ้มนี่ก็คือ ปีที่แล้วทำแตงโมนะรวยไปแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าทำแตงโมปีนี้ก็ทำอีกใช่ไหมครับ
ทำทำเรื่อยๆครับแตงโม
โอ้ทำ
ทำแตงโมได้ซื้อรถป้ายแดงคันหนึ่งแล้ว
อ่าโอ้ทำแตงโมก็รวยแล้วสิ
ฟอร์ดเรนเจอร์ตัวใหม่
นะ แล้วเดี๋ยวขายมันนี่ก็รวยอีกเนาะ
ครับ
โอ
มันจะรวย้ก็เพราะไอ้เขียวนาโนนั่นแหละ
นะ
ไอ้เขียวนาโนก็คงไม่รวย
เขียวปลดนี่เขียวปลดนี่
เขียวโปรนี่นะ
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะโอเคครับขอบคุณพี่ใหญ่รวยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณเสียอุ้มด้วยนะ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ